โอ้วันนี้เราได้เสบียงมาเยอะมากครับนี่วันนี้เราจะมี ตำบักกุ้ยเตดนะตำมะละกอทางเหนือก็มีผักกับเยอะแยะ นะเดี๋ยวบอกว่ามีผักอะไรบ้าง ผักกับ นะผักกับก็คือ ผักอะไรล่ะ เขียงเขียงเขียงคือผักเคียงอะไรนะภาษากลาง บ่ฮู้ ทางนี้เขาบอกผักกับ ผักกับลาบผักกับ ส้มตำผักกับเนี่ยนะ ดูก่อนว่า ส้มตำมันจะเป็นจะใดนะครับ ล้างผักกับล้างผักกับนี่ ให้ดูกัน สูตรผม นี่ ใส่ไป พริก แห้งคั่ว อืมใส่ไป พริกแห้งคั่ว อืม ต่อไป นะ ไฟร้อนๆไป จะให้กระทะมันร้อนก่อนพริกใส่ อืม นี่ คั่วเรื่อยๆรอดู เริ่มควันออกเริ่มได้กลิ่น <coughs> กลิ่นพริก <coughs> อืมอืม อืม อืมอ๋อปิดได้ไม่แล้ว <laughs> เอา นี่ สูตรผมต้องคั่วพริกแห้งอืม อืม โอเค อ่าสวัสดีครับก็ดูจะรกๆเลยนะพื้นที่ในครัวมันก็เป็นอย่างนี้ <laughs> ก็เห็น วันนี้ พอดีได้ น้ำปลาร้ามานะก็ ซื้อ ซื้ออะไรคิวพริกมานะครับก็นี่ น้ำปลาร้า ของพิมรี่พายเขาเรามาลองดูมันเป็นยังไงเพราะปกติที่บ้านเนี่ยก็ก็มียี่ห้อนี้ครับเนี่ยเต็มบ้านนะครับ แต่ยี่ห้อนี้ไปซื้อที่อื่นมานะครับ แต่ยี่ห้อนี้ซื้อใน แอป ยูพีผมขายอยู่นะครับเนี่ย ขายอยู่ขายอยู่ขายอยู่แต่ตัวนี้ หมดสต็อกครับผมได้มาแค่สองขวด <laughs> เจ้าเจ้าของร้านผมสุดท้ายขายดีเกินหมดนะครับวันนี้เรามาดูกันว่า เขาบอกว่าแซ่บนัว แซ่บอีหลี ลำลำคนเหนือบอกว่าลำไปดูครับ นี่ เส้น มะละกอผมกินอย่างนี้ครับผมผมกินอย่างนี้ตั้งแต่เด็กครับนี่มะละกอผมเส้นอย่างนี้เนี่ยเนี่ย เนี่ยผมกินตั้งแต่เด็กแล้วครับเนี่ยนะ เส้นมะละกอนะ อืม อืม อ่า ที่ขาดไม่ได้คือ นี่ครกนี้ครกสองพันปีครับดูครับให้งานมา ขาดไม่ได้คือเครื่อง เครื่องเครื่องตำนะครับเครื่องตำแต่ผมไม่ได้ใส่อะไรมากนี่กระเทียมโอ้ นะครับ พริก โอ้ครับใส่ไป นะ พริกใส่ไปพริกนี้จะกรอบมากนะครับพริกใส่ไป โอ้พริกใส่เข้าไป พริกใส่เข้าไป ใครไม่รู้ใครกินไม่ได้ผมกิน นี่กระเทียมกระเทียมใส่ที่หลังอีกตัวนึง เดี๋ยวก็ตามนี่ขาดไม่ได้คือ นี่ ช็อตเด็ดอีก พริกเผ็ดยังไม่พอนี่ ขิง อ๋อสุดยอด ตำ เสียงกรอบกรอบไหมกรอบอืมอืม ว้าว สุดยอด เดี๋ยวก่อนนะใส่ข้าว มาต่อมาต่อเมื่อกี้นี่ใส่ข้าว <laughs> ตำพริกแล้วอ๋อกระเทียมนะกระเทียมกระเทียมนะกระเทียมเทียมโต กระเทียมกิบกิบใหญ่ กระเทียมกระเทียม คุณยอคนห่องกระเทียมกระเทียมกระเทียมหอมขาวเด้อ หอมขาว หอมขาวนี่ขิง เพิ่มความเผ็ดแล้วก็ เพิ่ม ความหอมสุดยอดขิง ขิงนี่เผ็ดเผ็ดทะลุไส้ <laughs> พริกนี่เผ็ดที่ปากนะแต่ขิงเผ็ดข้างใน ตำ ตำ อืม ไม่ ไม่ต้องเอาละเอียดมากพอ บูบาบบูบาบ คนนี้ว่าบูบาบบูบาบนะ เคล็ดลับอีกอย่าง นี่กะปิ นะ กะปิ กะปิอะไรนะ กะปิเรือใบก็มีกะปิกุ้งไทยก็มีนะมีขาย แอปยูพีซื้อมา กินอยู่แล้วขายเองกินเองซื้อเอง นะครับ ซื้อในราคาต้นทุน ซื้อเยอะซื้อแพ็คเยอะก็ถูกกว่า นี่กะปิ สุดยอดใส่กะปิด้วย ที่ขาดไม่ได้นี่ นี่ครับ สูตรผม ไม่ใส่มะนาว สูตรผมใส่ มะขาม รู้จักมะขามก่อนมะขามมะขาม คิดคิดก็ขนลุกมะขามไปไป นวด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  ตอนที่นวด มะขามเนี่ยมันจะหนืดหนืดหน่อยนะ นี่ต้อง น้ำปลาร้าแม่อีปีบนะ เดี๋ยวดูก่อนต้องชิมดูก่อนมันเป็นไร อืม ชิมดูก่อนนะ อืม ก็ ยังไงเดี๋ยวว่าไงเดี๋ยว อืม รสชาติ หวาน นิดๆเค็มหน่อยๆ โอเคนะนัวนะนัวนัว ใส่ไปเลย หนึ่งช้อน ไปเลยสองช้อน ใส่ไปเลยโอ้ นี่แหละ คำว่าโอโอ <laughs> นี่แหละโอโอ เนี่ยนวดนวด นวดนวดนวด นี่เขาเรียกว่าโอโอเนี่ยโอโอ นวดนวดดูหน้าตา นวด นะ ไฟมีไหมตรงนี้มีค่อยมีไฟนะนวดนวดนวด นวด ตอนผมมันจะไม่ค่อยมีน้ำนะครับผมจะนวด นวดนวดนวด นวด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  นวดนวดอืม อืม อืมโอเค อืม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  อืม อีกอย่างคือนี่ ผงนัว ผงชูรส ใส่ไปเลย นี่ปั๊บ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 เอาไป อืม เขาบอกผงชูรสนะ อืมเอาไป ผงชูรสมีขายไหมมียูพีมีทุกอย่าง เนาะ อืม อืม เดี๋ยวก่อนที่เราจะตำเราต้องชิมก่อนมันเป็นยังไงนะ อืม โอเค มันไม่ค่อยเปรี้ยวมันไม่เน้นเปรี้ยวเพราะมะขามนี่มัน เขาเรียกว่ามะขามมะขามกะลออ่ะมะขามกะลอเข้าใจไหมครับ เปรี้ยวบ้าง เขาเรียกว่าหวานนิดเปรี้ยวหน่อยนะมะขามกะลอ ภาษาเหนือภาษาย่องวันละคำมะขามกะลอ นี่ มะกล้วยตี ใส่ไป ก๋วยเตี๋ยวใส่ไป สูตรผมนะครับ ถ้าใคร ไม่ชอบกินเผ็ดไม่ชอบกินเผ็ดนะ กินกับผมไม่ได้ครับ ผมเป็นคนชอบกินเผ็ดชอบกินเผ็ดอ่ะชอบกินเผ็ด เวลาไปกินกับครอบครัวต้องสั่งอ่าเขาเรียกว่าคนละจาน <laughs> ผมกินคนเดียว จาน เท่าไหร่ก็ได้หมด อ่านี่นะ อร่อย ยอด สุดยอดเนี่ย เสนอก็จะมีคำอยู่ครับ สุดยอดบักกุยตีดนะนะ บักอะไรบักฮุ่งอ่ะภาษาอีสานบักฮุ่งอ่ะ มะละกอ มะละกอนี่บักฮุ่งใช่ไหม บักฮุ่ง อืม ดูดูหน้าตาก่อน ดูหน้าตาก่อน อืมเห็นไหม อืมเนี่ยเป็นเส้นเนี่ยเป็นเส้นเนี่ยนะ เส้นนี้มันจะกรอบกรอบนะมันจะดังกรอบกรอบกินอย่างนี้นะ อืม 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 อืมดูผักกับอืมอืมผักกับอะไรเยอะแยะ อืม อืม เออ ไปได้หมดแล้ว อืม ต่อไก่ ถาด นี่ถาดนะไม่ใช่จานนะตักใส่ถาด โอ้ย ร้อนถึง ร้อนถึงขี้ปุ๋ม <laughs> ขี้ปุ๋มขี้ปุ๋มคือกระเพาะ อือหือสุดยอด ดู ดู โอ้ย อืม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  โอ้ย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  อืม อืม โอเค ตามมานี่มี ไข่เค็มแล้วมีไข่เค็มด้วยนะ ตามมาว่าเป็นไงนี่หน้าตานะ บ้านๆแต่ถ้าใครได้ชิม รับรอง สุดยอด อืม ก็มาต่อนะครับ นี่ก็เห็นเขารีวิวกันอย่างนี้เยอะนะ <laughs> ลองดูลองดูนะอืม หน้าตา ตำมะกล้วยเตดนะตำมะละกอผมนะหน้าตานะเป็นอย่างนี้ เซนเหมือนเซน แค่กินไหม กินในห้องนอนเลยครับเพราะว่า ข้างนอกมันร้อนนะ แอร์แค่ในห้องนอนห้องเดียวนะ ผักกับดูผักกับเยอะแยะเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูผักกับทีละอย่างเวลาผมกินผมก็ กินเหมือนเมี่ยงปลาเผานะบางทีนะนี่ ผักแคดอกผักแคนี่ผักแค นี่ กระหลำ กระหลำดอก กระหลำดอก นี่อย่างนั้น ผักกาดขาวผักกาดขาว นี่สุดยอดของยาระบาย เครือต้นม้า เครือต้นม้า <laughs> คือ ยอดเอ่อหมามุ้ย <laughs> ยอดหมามุ้ยครับสุดยอดของยาระบายนะผมบอกให้กินแล้วตดดีชิบหายนะ อ่ามีอะไรอีกอ่ะเดี๋ยวเอาที่มันเยอะนะครับเดี๋ยวยอดหมามุ้ยแล้วอ่านี่ ยอด นะ ยอดมะยมนี่ยอดมะยมโอ้โห หลายอย่างละนี่อีกอย่างเอา ผักละนี่ผักละผักชะอมผักละผักละผักละ อืม เอาเข้าไป เอาพอ เดี๋ยวมันเยอะเกินนะ ไม่ใส่ปากไม่ได้นี่นี่มันจะใส่ปากไม่ได้ มันกินอย่างเงี้ยครับอืม อืม อืม ดู อืมแค่กลิ่นมันก็ โหยหวนแล้ว อืมอืม อืม อืม นี่จัดไปเต็ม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 คำ อืม อ่า อืม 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 อืมอืม อืม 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 เออ ลืมไป ฟันเราไม่ดี อืม คำแรกอ่ะ อืม อี อืม อืม คำต่อไป บางนิดนึง ไหวอืม ผักสวนครัว จากบ้านแม่ นี่สุดยอดอีกอย่าง คนเหนือเขาเรียกว่าดอกแค ดอกแค กับลาบกับซ่า กับอะไรก็ได้เนี่ยดอกแค ก็ หน้านี้เพิ่งออก ปีออกครั้งเดียว ขมขม ติดขม นี่ มะเขือพวงมะเขือปุกนะอืม เด็ดก่อน อืม ก็ อาศัยเนี่ยไม่ได้หรอก ต้อง กินตอน นั่น เดี๋ยวมันจะ เข้าคอ <laughs> เอาอะไรอีก เอาใส่หน่อย ชะอมมามีอะไรมีอะไรอีก มีอะไร นะครับมีอะไรอีกอ๋อนี่ อันนี้ก็ ไว้กินต่างหากนะ อะไรอีกอ่ะ มีอะไร โอ้ เดี๋ยวยอดยอดมะยมยอดมะยมยอดมะยม เอาไป อืมตามด้วย ไข่เค็มไข่เค็มอย่าใส่เยอะเพราะไข่เค็มไงอืม ไม่ใช่ไข่หวานนะ เนี่ยใส่เข้าไป เดี๋ยวขออนุญาตใช้เดี๋ยวนะ ใช้ไอ้ ส้อม นะ นี่ โอ้ ใส่เข้าไป อืม นี่ นี่ใครเคยกินบ้างครับ อะไรนะเมี่ยงปลาเผาอ่ะนี่เมี่ยงส้มตำ <laughs> นี่ นี่เลยคำโตๆนะ โอ้ ยอด อืม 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 รีวิวนี้เผื่อจะดังกับเขาบ้างอืม อืม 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 กินมันใช้มืออร่อยกว่านะ อืม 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 ยอด อืม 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 ผักค้างในตู้ ผักพวกนี้ก็ข้างรั้ว อืม ยอดมามุ้ย ใครไม่เคยกินอย่าแนะนำไม่แนะนำ โอ้ กินแมลง อืม อืมใส่เข้าไป อืม อืมใส่เข้าไป อืม นี่ขม อืม โอ้มียัง ลืมอีก เยอะอะไรอีกอ่ะ อืมโอ้ของเผ็ด อะไรนะ กะเพรากะเพรากะเพรา <laughs> นี่ใบกะเพราด้วยนะ อืม เค็มนิดหน่อย อืม อืม ใส่เข้าไป ปั๊บ ใครอยากชอบกินเป็นเส้นๆก็ได้นะแบบแบบสปาเกตตี้อ่ะ อืม สุดยอดทะลุ ถึงไส้ ไส้เล็ก อืม ยอดมะม่วง ยอดมะม่วง อืม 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 อ๋อ เนาะ กะเพรา ก็อร่อยดี เนี่ยเขาเรียกว่าผักกับคืออย่างเงี้ยนะ ผักกับ ลาบกับลาบ ผักกับ มะละกอเนี่ยผักกับมะละกอผักและมะละกอป่ะ อืม อืม ว้าว เขาบอกผมกินอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กนะครับเนี่ย อืม สุดยอด โอเค นะ กะปิ ผงชูรส อ่าได้อย่าง น้ำปลาร้า ก็ ไม่ขายทั่วไปครับ เดี๋ยวมาซื้อ ตัวนี้ ผมซื้อกับยูพิก ซื้อต้นทุน เลือกดูมีไม่รู้กี่ร้านเลือกดู ว่าไหนมันถูกผมซื้อร้านนั้น หนึ่งซื้อ ราคาเปรียบเทียบไม่ต้องเดินไปหาร้านโน้นสิบร้านอยู่ในมือถือเอา ของ ซื้อมาใช้ จากราคา คิดตามอยู่แล้ว ซื้อมากินซื้อมาใช้ก็มีเงินคืนให้อีกโอ้สุดยอดจริงๆ บริษัทนี้ บอกให้เลยยูพีคมีให้คุณ ไม่หลอกลวงไปศึกษาดูได้ใน YouTube เยอะแยะตรงนี้นะครับ อ่ายูพีคไทยแลนด์เข้าไปดูได้เฟซครับเพจ เพจของเขานะครับผม สุดยอดแล้วเจอกันนะครับ เก็บตกยังไม่จบ กินไปบ่นไปหมดไปแล้ว <laughs> เหลือแต่มะขาม ขามมันกินได้นะ ว้ายสุดยอด เออ ผักเหลือเยอะเลย แต่ตำหมกก็เจดหมดแล้ว อืมเลยครับ